สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง The Game Room กับผมพี่มิก วันนี้เราก็มากับวิดีโอที่จะมาอธิบายเนื้อเรื่องจากการ์ดในเกม Legends of runeterra ซึ่ง Legion ที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้คือ Legion Bilgewater Bilgewater เป็นเมืองท่าที่ไม่เหมือนเมืองท่าอื่นๆใน Runeterra มันเป็นบ้านของเหล่านักล่าสัตว์ประหลาด เหล่าแก๊งอาชญากร รวมถึงผู้คนและเผ่าพันธุ์จากทั่วทุกมุมโลก ณ ที่แห่งนี้คุณจะพบกับสินค้าล้ำค่ามากมาย และไม่ต้องกลัวว่าสินค้าเหล่านั้นจะผิดกฎหมายแต่อย่างใด เพราะในเมืองแห่งนี้มันไม่มีกฎหมายตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ทุกอย่างสามารถซื้อได้ด้วยเงิน ไม่ว่าจะเป็นอาวุธเฮกเทคสุดแสนอันตราย หรือความช่วยเหลือจากองค์กรอาชญากรท้องถิ่น สำหรับเหล่าอาชญากรที่กำลังหนีกฎหมาย หรือคนที่อยากจะทิ้งอดีตไว้เบื้องหลัง Bilgewater ก็เป็นดั่งเมืองสวรรค์สำหรับการเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง แต่ถึงยังไงก็ตาม คุณก็ควรจะระวังตัวไว้ก่อนเมื่ออยู่ในเมืองนี้ เพราะถ้าเกิดคุณไปหาเรื่องคนผิดกลุ่ม หรือเดินเข้าไปผิดซอยเมื่อไหร่แล้วก็ ไม่แน่ตอนเช้า คุณอาจจะพบตัวเองเป็นศพลอยอยู่ในทะเลก็เป็นได้ หมู่เกาะของ Bilgewater นั้นรอบล้อมไปด้วยกระแสน้ำรวมถึงสัตว์ทะเลขนาดยักษ์สุดแสนอันตรายที่ตระเวนอยู่ในน่านน้ำของ Bilgewater ด้วยเหตุผลทั้งสองนี้ แม้แต่กะลาสีที่เก่งที่สุดก็อาจจะมีปัญหาในการเดินทางมาสู่ Bilgewater ซึ่งพวกเขาก็จะไปขอความช่วยเหลือจากคนท้องถิ่น ผู้ที่ซึ่งนอกจากมีประสบการณ์การเดินทางในน่านน้ำแห่งนี้แล้ว พวกเขายังมีพิธีกรรม และความสัมพันธ์สุดแสนประหลาดกับเหล่าสัตว์ประหลาดจากใต้ทะเล ว่ากันว่าบางคนนั้นยังสามารถสื่อสารและควบคุมสัตว์ประหลาดเหล่านั้นได้อีกด้วย หนึ่งในลัทธิที่สามารถพบได้ในเมืองนี้ คือลัทธิแห่งนาคาเกโบลอส ที่นับถือเทพเจ้าสัตว์ประหลาดที่พวกเขาเชื่อว่าอาศัยอยู่ภายใต้เกาะ ในขณะที่เกือบทุกคนต่างเกรงกลัวสัตว์ประหลาดเหล่านี้ กลับมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่มองพวกมันเป็นดังแหล่งรายได้ชั้นดี เพราะเนื้อของเหล่าสัตว์ประหลาดเหล่านี้แค่ตัวเดียวก็สามารถเลี้ยงเมืองได้เกือบทั้งเมือง นอกจากนั้นชิ้นส่วนของพวกมันยังสามารถขายได้ในราคาที่สูงมาก นักล่าเหล่านี้จึงเดินเรือเข้าหาเหล่าสัตว์ประหลาดอย่างไม่เกรงกลัว ยกตัวอย่างเช่นโกลเด้นนาวาน วาฬที่ร่างกายและเขาของมันปกคลุมไปด้วยแร่สีทองอันล้ำค่า โดยมีตำนานที่เล่าถึงต้นกำเนิดของพวกมัน ว่ากันว่าก่อนหน้านั้นมันก็เป็นแค่วาฬธรรมดา แต่ว่ามันพยายามที่จะเข้าไปขโมยสมบัติของเทพแห่งนาคาเกโบลอส เทพเจ้าองค์นั้นจึงสาปให้มันมีร่างกายที่ปกคลุมไปด้วยทองคำ เป็นการชดใช้โทษโดยให้พวกมันนั้นถูกตามล่าไปตลอดชีวิต นอกจากนั้นยังมี Shipwreck Hoarder สัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ที่มีนิสัยชอบสะสมซากเรือ ซึ่งในซากเรือเหล่านั้นก็มีสมบัติล้ำค่าจากเรือสินค้ามากมาย ซึ่งก็เป็นเป้าหมายของเหล่านักล่าเช่นกัน แต่ก็มีเรือของนักล่าหลายลำที่พยายามจะมาขโมยสมบัติจากมัน ที่กลายเป็นหนึ่งในคอลเลกชันของมันไปซะอย่างนั้น ยกตัวอย่างสัตว์ยักษ์อีกหนึ่งตัว Plague Worm สิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์นิสัยดุร้าย แต่ก็เป็นเป้าหมายราคาแพงสำหรับนักล่าหลายๆคน สิ่งที่มีมูลค่าที่สุดคือไข่ของมันที่มีราคามหาศาลมาก ถึงขนาดว่าถ้าเรือลำไหนสามารถขโมยมาได้แล้วก็จะมีเงินเลี้ยงลูกเรือไปได้ตลอดชีวิตเลยทีเดียว ซึ่งนักล่าหลายกลุ่มก็เดินทางออกตามหาและพยายามขโมยไข่ของสัตว์ทะเลเหล่านี้ และแน่นอนว่าพวกเขาเหล่านั้นก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย ถึงแม้สัตว์ทะเลเหล่านี้จะมีชื่อเสียงอันสยดสยอง แต่ว่าพวกมันนั้นก็ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดใน Bilgewater อย่างแน่นอน เพราะว่าคนที่พบเจอกับพวกมันนั้นยังรอดกลับมาเล่าเรื่องให้คนอื่นฟังได้ แต่ยังมีสัตว์อีกหลายรูปแบบที่ไม่เคยปล่อยให้ใครรอดชีวิตกลับมาเล่าเรื่องของพวกมันได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่มาอย่าง Bilgewater เพื่อตามหาสัตว์ทะเลยักษ์หรือสมบัติอันล้ำค่า คนบางกลุ่มมาเพื่อตามหาพลังเวทมนต์บางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายใต้ผืนน้ำ พวกเขาใส่ชุดเกราะเหล็กเพื่อดำไปอย่างจุดที่ลึกที่สุดของ Bilgewater แต่แล้วก็ถูกกลืนกินด้วยของเหลวสีดำที่อยู่ใต้ทะเล เมื่อเขากลับออกมาอีกครั้ง เขาก็ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป ร่างกายของเขาได้รวมเป็นหนึ่งกับชุดประดาน้ำ ยักษ์เหล็กใต้มหาสมุทร นอติลุส ผู้ไม่เหลือความทรงจำตอนที่เป็นมนุษย์ ได้แต่เดินอย่างไร้จุดหมายอยู่ที่ก้นสมุทร และบันดาลโทสะใส่เหล่าคนโลภที่พยายามหาสมบัติใต้สมุทรด้วยสมอขนาดยักษ์ของเขา แต่ไม่ใช่ว่าเวทมนต์ทุกอย่างใน Bilgewater จะเป็นสิ่งที่ดำมืดและน่ากลัวเท่านั้น ณ หมู่เกาะที่มีชื่อว่าอาซูเวที่มีพลังเวทมนต์เปี่ยมล้น ก่อให้เกิดสิ่งมีชีวิตเวทมนต์อันสวยงามหลายรูปแบบ หนึ่งในแชมเปี้ยนที่มักจะแวะเวียนมาหาเพื่อนที่เกาะแห่งนี้ คือฟิสที่มาจากอาณาจักรใต้สมุทรที่ล่มสลายไปแล้ว เขานั้นมีความอยากรู้อยากเห็นและสนใจในเมือง Bilgewater เป็นอย่างมาก ซึ่งการเล่นสนุกของเขาเองก็ก่อให้เกิดความปั่นป่วนไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ว่าฟิสนั้นก็มีฝีมือการต่อสู้ที่ใช่ย่อย และนอกจากนั้นเขายังมาพร้อมกับปลาฉลามยักษ์คู่หูของเขาที่มีชื่อว่าลองทูธ ในเมืองที่ไร้ซึ่งกฎหมายนั้นมีวิธีมากมายที่จะทำให้ได้มาซึ่งเงิน แต่วิธีที่เป็นที่นิยมที่สุดก็คือการพนัน การพนันในเมืองนี้ก็โหดร้ายพอๆกับประชากรที่อาศัยอยู่ เพราะในเมืองนี้ไม่มีคำว่าโกง มีแค่ผู้ชนะแล้วก็คนที่หมดตัวเท่านั้น ในร้านเหล้าของเมืองแห่งนี้ คุณสามารถพบนักพนันชั้นเซียนมากมาย นักต้มตุ๋น รวมถึงโจรและหัวขโมยในทุกรูปแบบเลยทีเดียว และแชมเปี้ยนสุดยอดนักพนันของเราก็คือ Twisted Fate ผู้ที่ใช้ฝีมือในการเล่นไพ่รวมถึงเสน่ห์ของเขา กวาดเงินจำนวนมากมายจากบ่อนนับไม่ถ้วน ซึ่งก็ทำให้เขานั้นมีทั้งคนที่รักแล้วก็ศัตรูมากพอๆกันเลยทีเดียว ด้วยเทคนิคการใช้เวทมนต์ไพ่ของเขาทำให้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตาม Twisted Fate ก็จะมีไพ่ตายซ่อนไว้เสมอ ถึงแม้ว่าเมืองนี้จะไม่มีกฎหมาย ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะสามารถทำอะไรก็ได้ โดยที่จะไม่มีผลลัพธ์ตามมา ถ้าเกิดมีใครที่สร้างปัญหามากเกินไป ไม่นานหลังจากนั้น ชื่อและหน้าของเขาก็จะไปโผล่อยู่บนใบประกาศจับ ให้เหล่า Bounty Hunter หรือเหล่านักล่าค่าหัวได้เห็น เช่นนักล่าค่าหัวอย่างลาเลียเต้โรส ที่จะตามล่าคนเหล่านี้เพื่อเงินรางวัล แล้วก็ความยุติธรรมในแบบของตน แต่ยังไงก็ตามก็ยังมีเป้าหมายอยู่บางเป้าหมาย ที่ถึงแม้เงินรางวัลค่าหัวจะเยอะขนาดไหน ก็อาจจะไม่คุ้มกับการที่จะเอาชีวิตไปเสี่ยง ยิ่งถ้าคนคนนั้นมีฉายาว่าเป็นราชาของ Bilgewater อย่างแก๊งแพลง ที่ใช้ความกลัวและลูกเรือของเขาในการเข้าควบคุมเมือง Bilgewater ไม่ว่าใครจะทำธุรกิจใดในเมืองนี้ ต่างก็ต้องจ่ายค่าคุ้มครองให้กับแก๊งแพลง โดยเขาจอดเรือคู่ใจของเขาที่มีชื่อว่าเดดพูลไว้กลางท่าของ Bilgewater เพื่อให้คนทั้งเมืองรู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของเมืองเมืองนี้ แต่แล้วคืนหนึ่ง เรือของแก๊งแพลงก็เกิดการระเบิดขึ้น ซึ่งก็เกิดจากแผนการล้างแค้นของแชมเปี้ยนอีกตัวหนึ่งที่มีชื่อว่ามิสฟอร์จูนซึ่งชื่อเต็มของเธอนั้นคือซาร่าฟอร์จูน ในวัยเด็กนั้นพ่อแม่ของเธอถูกฆ่าโดยแก๊งแพลง แล้วตัวของเธอเองเนี่ยก็ถูกยิงด้วยเช่นกัน แต่ว่าเธอก็สามารถรอดมาได้โดยปาฏิหาริย์ แล้วหลังจากนั้นเธอก็เริ่มผันตัวเข้าสู่เส้นทางชีวิตของนักล่าค่าหัว แล้วก็ค่อยวางแผนที่จะล้างแค้นให้กับพ่อแม่ของเธอ จนในที่สุดก็มีลูกน้องและเรือของตัวเองที่มีชื่อว่าไซเลน และล่าสุดเธอได้ค้นพบรูปปั้นเวทมนต์ที่เป็นที่สิงสู่ของเหล่าสปิริตลึกลับ และเธอก็ได้ลูกน้องใหม่ที่มาในรูปแบบของเหล่า Powder Monkey หลังจากที่เธอสามารถระเบิดแก๊งแพลงและเรือของเขาได้แล้ว เธอก็เข้าต่อสู้กับแก๊งอื่นๆ ที่กำลังต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งหัวหน้าของเมือง Bilgewater โดยที่ไม่รู้เลยว่าราชาคนเก่านั้นยังไม่ตายซะทีเดียว ถึงแม้จะเสียแขนไปหนึ่งข้าง แก๊งแพลงก็กลับมาอีกครั้ง เพื่อจะล้างแค้นคนที่ล้างแค้นเขานั่นเอง โดยมาพร้อมกับเรือลำใหม่ The Dreadway เขาและลูกเรือจะกลับมาเพื่อใช้กำลังเข้ายึดครอง Bilgewater อีกครั้ง และเนื้อเรื่องของการ์ดที่มาจาก Legion ของ Bilgewater ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้เนี่ยยังไม่พูดถึงแชมเปี้ยนตัวที่ยังไม่มาในเกมนี้นะฮะ คือ Bilgewater เนี่ยจะมีแชมเปี้ยนอีกหลายตัวเลยที่มีเนื้อเรื่องเกี่ยวข้องกับแชมเปี้ยนที่พูดถึงในวันนี้ แต่ว่าอันนี้ขอพูดถึงแค่การ์ดที่มาใน patch ปัจจุบันก่อนแล้วกันนะครับ นอกจากนั้นความรู้เพิ่มเติมนะฮะในเกมทั้ง L แล้วก็เกม LOR เนี่ยจะเห็นว่าแก๊งแพงเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับส้มเยอะนะครับ ในเกมเนี่ยมี skill กินส้มเลยนะฮะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมาจากเรื่องจริงครับ เพราะว่ากะลาสีในโลกจริงๆของเรานะฮะ ในช่วงยุคนั้นเนี่ยเขามักจะขนส้มหรือไม่ก็มะนาวไปกับเรือของเขานะฮะ เพราะว่ากะลาสีส่วนใหญ่ในยุคนั้นเนี่ยมักจะเป็นโรคลักกระปิดลักกระเปิดที่เกิดจากการขาดวิตามินซีนะครับ และในเกม LOR เนี่ยเราก็มีการ์ดที่เป็นคนขายส้มด้วยนะฮะ ดังนั้นท่านผู้ชมช่วงนี้เนี่ยก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะครับ อย่าให้ขาดวิตามินซีนะฮะ เดี๋ยวอาจจะเป็นโรคลักกระปิลักกระเปิดก็เป็นได้นะครับ และถ้าเกิดคุณสนใจเนื้อเรื่องเพิ่มเติมเกี่ยวกับเมืองเมืองนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าช่องเราเคยทำวิดีโอเกี่ยวกับเมืองนี้ไว้เยอะมาก เพราะว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่พวกผมเนี่ยชอบที่สุดในเกม แอล แอล เลยก็ว่าได้ สำหรับวันนี้ผมชื่อพิมิกครับ และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณมากครับ
Don't worry, this isn't your last hand. Let's go before this gets ugly.
Looks like the tides of Bilgewater have shifted again, my friend.
Let's get out of here!
So long, Sea Witch!
Find someone else to feed your monster.
Stop them!
You gotta catch us first, you slimy fish.
No! <sighs> Just another beautiful day in Bilgewater.
It really is.